รู้ไหมครับว่าเครื่องคิดเลขของเราเนี่ยมันสามารถกดให้จำตัวเลขได้ด้วย ใครยังไม่รู้เนี่ยรีบไปหยิบเครื่องคิดเลขมาทำตามกันเลย สมมุติว่าเราทำข้อสอบแล้วเราอยากให้เครื่องคิดเลขเนี่ยมันจำตัวเลขเอาไว้ใช่ไหมเผื่อเราเอาไปใช้ต่อ เช่น เก้าสิบหก คูณ สี่ อย่างเงี้ย เท่ากับ สามร้อยแปดสิบสี่ เราจะให้มันจำไว้นะ เราก็กดตรงนี้ ชิปฮะแล้วก็มากดตรงนี้ ข้างบนมันจะเขียนเป็น S T O กดไปหนึ่งที เราอยากให้มันบันทึกเป็นตัวแปรอะไรแล้วก็กดนะเนี่ยสีแดงๆ A B C D E ตรงเนี้ย แต่ที่นี้ผมให้เป็นตัว A มันก็จะบันทึกว่า สามแปดสี่ เนี่ยเป็นตัว A แล้วก็กด เอ สี่ สมมุติเรามีอีกตัวหนึ่งเป็น เจ็ดสิบแปด คูณกับ สิบสอง เป็น เก้าสามหก ใช่ไหมก็ทำเหมือนเดิมเลย กด Shift กดตัวนี้ด้านบนเป็น S T O กดบันทึกเป็นตัวแปร B นะเราจะเอาต้องการ A คูณ B ใช่ไหมเราก็กด alpha แล้วก็กด A คูณกับ alpha กด B เท่ากับเท่านี้ อันนี้ก็คือคำตอบ สมมุติเราจะเรียกเอาตัวแปรมาใช้เฉยๆ แล้วก็กด alpha แล้วก็กดตัวแปรตัวนั้น นี่ก็คือค่าที่เราบันทึกไว้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ